สวัสดีครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงครับ ลุงรุ่นว่าให้บ่าวแอร์ไปพ่นนั่น พ่นเขานะพี่น้องเนาะกันไถวานเลยกันนะพี่น้อง เลยมาล่องเครื่องเบิ่ง
เครื่องอันพ่นข้าวคุณนิโคจ้ะ
แอน
ไปซื้อให้
งานบ่าวแอร์หาหม่องดับได้แล้วพี่น้อง ลองมึงอีกที่ โอเค
อ้าวพี่น้องบิดง่ายอยู่ตัวละ
จำนี่ก็ล่มแห้งอยู่
วันนี้สิไปว่านข้าวจ้ะ ข้าวปลูกเขาเตรียมขึ้นรถเรียบร้อยน้ำ
อันนี้จักลิตรบูนี่
น้ำกิน ก็เฮาก็ใส่เทื่อละถัง
ยี่ยี่สิบหกลิตรพี่น้องนี่เนาะที่เพิ่นเขียนไว้ทางหนึ่ง
นี่นี่ ถังหนึ่งยี่สิบหก
ยี่สิบ
ยี่สิบหกลิตรได้จักไร
โอ้โมโหจักแล้ว <laughs> พ่นเลยแล้วน้องสามกระสอบสิบ่ออกกลับเลยว่าแอร์ดึกให้เบิดเลย <laughs> เอาไป
ไปนาโคกจ้ะ แม่น้องไผ่สิหว่านปีละสามกระสอบสาม สามถุงปุ๋ยจ้ะนี่
แต่ใส่เครื่องเนี่ยมันบ่ฮอดดอกใส่เครื่องนั้นประหยัด
บ่เอามันก็สิบ่ซ้ำเก่าหั่นบ่ฮึ
อ๋อ
เอาประหยัดก็ประหยัด
นักเข่งกระสอบครึ่งนี่แหละว่าแอร์ว่า
โอ้ สอบเครื่องเจ้าสิเห็นต้นข้าวบ่
กุญแจเบอร์สิบไปใส่นี่
เอานั่นเด้ ว่างอยู่นั่นเด้
คันนี้
เอาลองเบิ่ง
โอ้
บ่าว <laughs> บ่าวแอมาเฮ็ดนา
เกษตร เกษตรกรคือกันแล้วเนาะพี่น้อง ว่าจังไดเติมถัง
บ่ทันได้ใส่น้ำ
โอ้ย โอ้โหพี่น้องโอ้ยน้ำก็เอาขวดอันเป็นแถมน้ำมันมาเด้พี่น้อง
นี่น้ำอยู่พี่ เอาก็เอานี่ล่ะเนาะเป็นแถมเติมน้ำมันมาจ้ะนี่บ่าวแอเอาเทใส่
มันไม่ได้ยากหรอกใส่เครื่องน่ะเนาะพี่น้องย่านแต่ของงานล่มมันล่ะ <laughs> รถไถเพิ่นก็บ่ทันมาอยู่ดอก
แม่น้องไผ่ก็สิสำบายวันนี้ล่ะบ่าวแอมาหว่านข้าวให้ เทิงปุ๋ยเทิงหยังยกให้บ่าวแอมื้อนี้
ก็มันก็แล้ว เกี่ยวกันอยู่จะได้บ่ขึ้นมา
แต่ว่าเห็นลุงรุ่นหว่านก็เป็นตาสำบายสำบายเลย
อืมสำบายแล้ว
เอาข้าวพายใส่หลังแล้วก็โพนไปเลย ย่างไปเป็นนาเป็นนาไป
เขาเหลือหลายครับเพราะว่าบ่ย่านมันออกรอบสองก็ได้นะพี่น้อง <laughs> เอาแบบเนี้ย เอาแบบหนาตึบเลย
เอาพอประมาณล่ะ ปะพี่น้อง เดินทางจ้ะไกลเติบอยู่นาโคก
ทางไปหน้าโคกหัวหน้าใหญ่ แต่ไฟมาเราเด้อครับพี่น้องไฟมาเรียบร้อยแต่ว่าท่านไหนมานอนทงอยู่ ปลูกแตกปลูกแตงโมคนก็บ่ฟ้าวดอก
นี่มันปลูกแตงโมจ้ะ
เขียวๆนี่แตงโมเลยน้องเป็นปลาเดี๋ยวบ่ซั่นเพิ่นหดแล้ว
แม่น
เออมันก็บ่ได้ฟ้าวดอก
มองได้ที่อันเป็นตะลดลงบ่ได้เพิ่นก็ฟ้าวหว่าน
อย่าน้ำมาไว้
ของพ่อใหญ่วินี่งามแล้วนี่
หว่านปุ๋ยเข้าไปลึกๆแล้วพี่น้องเพียงเอวเพื่อนๆครับ นั่นบอกว่าเขาจกนะ
แม่น งานพุ่น
บอก
งานพุ่น บ่แม่นงานนี้เด้ งานที่ข่อยหว่านเขาแล้ว เดินทางอีกไกลอยู่จ้ะ แต่ว่าคันลัดเข้าไปนี่ก็บ่ไกล แต่ว่าเฮาสิไปตาม ถนนอันสาธารณะจ้ะมื้อนี้ เฮาบ่ไปลัดหน้าเพิ่น เอาเฮาสิมาเริ่ม พี่จ้ะทางเฮาสิไปหน้า เริ่มอยู่พี่บ้านหอฝายพี่ เลี้ยวเส้นนี้จ้ะนี่ ทางบ้านหอฝายบ่ได้เข้าบ้านเพิ่นดอก ฝั่งนี้สิเป็นบ้านหอฝายจ้ะ นี่สิเป็นถนนสาธารณะแต่ว่าคันเฮาลัดโคกอยู่พุ่นมันเป็น หน้าเพิ่นจ้ะ เพิ่นไกลลัดอยู่ดอก
มาไกลแล้ว
นี่เป็นถนน ดินแดงจ้ะหินแดง แต่ว่าก็มีเสาไฟไปแล้วเด่น เสาไฟไปไกลฮอดหน้าแล้วเอ้าหมองนี้คือเป็นหลุมเนาะ ไปได้บ่ น้ำเซาะพี่น้อง ฝนตกว่างหัน ไปเรื่อยๆจ้ะ แม่น้องไผ่ก็บ่ค่อยมาได้เส้นนี้พี่น้อง ส่วนมากสิมีแต่ลัดอันโคกลัดหน้าเพิ่นมา เลยว่ามันแม่นเส้นนี้บ่ซั่นเด้ ไฟฟ้ามาฮอดนี่จ้ะ ลักมาฮอดนี่เดี๋ยวเพิ่นก็สิต่อไปเรื่อยๆล่ะเนาะ เพราะว่าเริ่มมีคนออกมาอยู่นาล่ะจ้ะพู้นเพิ่นเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังอยู่นาหลายอยู่ ฮอดแล้วพี่น้อง จอดนี่ละจอดข้างทางนี่
จอดห่ม
โอ้ก็สมหน้าโคกแล้วเนาะ <laughs> เบิ่งแน่พี่น้อง
พุ่น
โอ้ป่าดงดิบ
เราจะมาไถว่างขาดจังเลย เป็นไง
ไปไปเบิ่งก่อนสิเป็นตะวานบ่ แม่พี่น้องหญ้าแม่ มันสิทะบ้านได้จั่งใดนี่ ห้องใดบ่าวแอเฮา หญ้าราชินีคันเฮาว่านั่นมันก็เน่าลง หรือว่าสิเอาเลย เอาบ่าวแอลงมือแล้วจ้ะ หว่านข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ บ่าวแอตัดหญ้า มันรกจ้ะ ข้างไร่ข้างนา รถไถก็บ่ทันมาจ้ะ หว่านแบบบ่ฮุดเดะนี่พี่น้อง <laughs> หญ้าเต็มอยู่ เพิ่นว่าเห็ดเกิดแต่ว่าบ่ได้เลาะเข้าโคกดอกจ้ะ เมื่อย เป็นหยังล่ะบ่าวแอ หญ้าฟงใส่ตาติ บ่ได้เอาแว่นตามาให้ รถไถก็กำลังมาไถแล้วจ้ะ แต่ว่า ฟ้าคือมืดมืดมาแล้ว ชวนบ่าวแอไปหากินก๋วยเตี๋ยว หิวข้าวแล้ว ปุ๋ยบ่ทันหว่านจ้ะ เดี๋ยวให้ข้าวเกิดก่อนแม่น้องไผยังสิเอามาหว่าน เครื่องนี่ก็ขอบคุณคุณนิโคเด้อจ้ะ ซื้อเครื่องหว่านข้าวให้ สำบายไป บ่ต้องหว่านช่วยบ่าวแอ หว่านแล้วไถเลยจ้ะ ลดต้นทุน บ่ต้องหด คันหดก็สิเพิ่มทุนไปอีก เอาเฮ็ดแบบประหยัดจ้ะ ลองเบิ่ง ว่าสิได้ผลบ่ มาโคก มาติดโคกซื่อๆจ้ะแต่บ่โคกหม้อง ไปกลับบ้าน ไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านเสือโคกบ่ หิวบ่
เรื่องหิวนี่ฟากหิวแล้วพี่น้อง
จักร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หม้องใดก็บ่รู้คือกันล่ะว่าแถวหน้าเซเว่นล่ะมั้ง บ้านเสือโคกมีเซเว่นล่ะเด้พี่น้อง กลับทางเก่าจ้ะ พาบ่าวแอกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะ แซ่บบ่
มันได้กิน มันได้ชิม
ไปหว่านข้าวมาเมื่อยๆ ซดร้อนร้อนคือสิแซ่บซั้นเดะ ชิมเบิ่งก่อน
นะ คือว่า
คืออยู่
ก๋วยเตี๋ยวใส่ผักบุ้งเด้อ เน้นผัก
พริกใส่อีก ของแม่น้องไผ่เติมพริก น้ำส้มจักหน่อย
อืม
สั่งข้าวกะเพราหมูไปให้น้องไผ่ กินอยู่หน้าเซเว่นจ้ะ
ทำเย็นตาโฟนะรสชาติ
เป็นจั่งใด
ใส่ผักบุ้งก๋วยเตี๋ยวใส่ผักบุ้งมันออกรสชาติเย็นตาโฟ เย็นตาโฟหม้อไฟ
อืม ลูกชิ้นเด้งดึงดี เดี๋ยวแม่น้องไผ่กินก่อนเด้อจ้ะ
เบิดแล้วพี่น้อง
กินหมดแล้วลืมเอาเงินมาพี่น้อง เอาบ่าวแอจำนองไว้ก่อน เอาอีกบ่
พอแล้ว
ย้านบ่อิ่มซั้นดอกว่า
โอ้แน่นอนพี่น้อง เมื่อยมากสุดยอด อืม โอ้โห
โอ้ แซ่บคักอยู่ดอกบ่าวแอร์กินจนเกลี้ยงพี่น้อง ไปเอาเงินมาแล้ว เงินอยู่รถ
แมงวันหลายเนาะ อ่านี่แม่ตายตายตายเช็คจังได๋ก็บ่อยู่ มันมาเช็คเลย น้ำใส่ น้ำบักหูดแล้วก็ใส่ซันไลต์เข้าไปอีก เวอร์
อ่า ชื่นใจ
แซ่บจ้ะ พิกัดบ้านเสือโกกเด้อจ้ะหน้าร้านเซเว่น
สี่โมงแล้วเด้พี่น้อง สี่โมงแลงแล้วก็จังแล้วพี่น้องอืม
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วเอา เอาเครื่องมาส่งบัดนี้ <laughs> กุญแจอยู่ไส กุญแจเบอร์สิบอะหรือว่ากุญแจห้อง กุญแจห้องเก็บของ ลุงรุ่นไล่หยังบุ แล้วเล่าไล่หนู
งามไหม
กาแฟ มาเร็ว กาแฟ กาแฟไล่หนูเตี่ยฮะกาแฟไล่หนู ผมมีหยังมาฝากดอก มีหยังมาฝากเลย
เอามาแม่เจน
เอาเครื่องมาส่งพี่น้องกาแฟแลนลัดบ่มีขนมมาฝาก เดี๋ยวกาแฟแลนลัดขนม คลิปนี้ไปว่านเขาจ้ะ <laughs> ว่านแล้วพาบ่าวแอไปกินก๋วยเตี๋ยว กลับมาเอาเครื่องมาส่งรุ่นๆขอบคุณพี่น้องเด้อจ้ะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวแอร์ลูกน้ำโขง แม่น้องไผ่จ้ะ ว่านเขาเฮ็ดธุระแล้วบ่าวแอร์ก็สิกลับ เชียงคานพุ่นล่ะจ้ะ แม่นหยังกาแฟ <laughs> มาตุขอขนมเด้นี่พี่น้อง <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้ะบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงจ้า เดี๋ยวรอบ่าวแอร์กัน
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับเด้อ <laughs> โอ้บ่เอกครับ
บ่าวแอร์เมื่อย
เบิดแฮงคือกันล่ะพี่น้องหญ้าก็คือว่าล่ะเนาะแม่น้องไผก็ได้บ่าวแอก็บ่ได้มา
นี่ล่ะ
ก็เฮาสิเฮ็ดได้แล้วนะพี่น้องฝากติดตามแหน่บ่าวแอลูกน้ำโขงบ่โดนก็สิได้กลับไปพุ่นล่ะครับ อยู่ดีสำบายสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ